ตอนนี้งานนะครับรอทำเต็มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมดูนะครับพี่น้อง จากเป็นยังครับ ตอนนี้ของเขาเต็มอยู่นะครับ เครื่องตอกสนงสแนปนะครับผม ตอนนี้ของเยอะมากเลยครับ ตอนนี้กำลังไล่ทำอยู่นะพี่น้องเนาะ นะครับ ผม ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ของนะครับ ให้มันโล่งนะครับ จะมีของเข้านะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปหมดนี่ครับ นี่ดูครับ มีจักรเยอะแยะเข้ามาใหม่ๆเต็มเลยนะครับ ผมดูนะครับนี่ นะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้มีจักรใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยนะครับ ผม ก็พยายามเคลียร์งานอยู่นะครับ แต่ก็ นะครับ คือเก่าครับเฮ็ดบ่ทันนะครับ พี่น้อง <laughs> ยังได้กระสูกันต่อไปแล้วกับจักรเยอะนะครับ ผมทำไม่ทันนะครับ ดูนะครับ นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ในโกดังเรานะครับ นี่โกดังข้างบ้านนะครับ ดูนะครับ นะครับ พยายามเคลียร์นะครับ เคลียร์ออกนะครับ จะโล่งๆนะครับผม